ยุคอยุธยาตอนต้นยังมีอิทธิพลอารยธรรมเขมรโบราณอยู่มาก
กรุงศรีอยุธยาที่เริ่มต้นด้วย พระเจ้าแผ่นดินมีพระนามว่ารามาธิบดีคือความเป็นพระราม มาจากละโว ก็พูดภาษาเขมรไง ใช้วัฒนธรรมขอมไง อยู่ในอยุธยาไง อ้าว ถ้างั้นอยุธยาสมัยแรกยังไม่เป็นไทยก็ยังเขาไม่ได้บอกว่าเขาเป็นไทย เขาเพิ่งมาเป็นสมัยหลัง เมื่อสุพรรณยกทัพมายึดอยุธยา สุพรรณเนี่ยเขาพูดภาษาไทยตระกูลไตไทยแต่ยังไม่ได้เรียกตัวเองว่าคนไทย เรียกหรือยังก็ไม่ทราบไม่มีหลักฐาน เมื่อมายึดได้ราชสำนักก็เปลี่ยนจากพูดภาษาเขมรเป็นพูดภาษาไทย แล้วยกย่องภาษาเขมรเป็นราชาศัพท์
ถ้าพูดถึงคนที่อยู่บนผืนแผ่นดินไทย ใครก็ได้ที่เกิดที่นี่หรือที่อยู่ที่นี่ใช้ภาษาอะไรก็ได้ เราถือว่าเป็นคนไทย จากที่ศึกษามาสรุปได้ว่าไทยแท้ๆไม่มีครับ
ฉะนั้นถ้าเราเอาเส้นแบ่งของประเทศไทยเนี่ยนะคะเป็นตัวที่บอกว่าคนไทยมาจากไหนเนี่ยเราก็มีคนที่อยู่ที่นี่แต่ดั้งเดิมเลย แล้วก็คนที่มาจากพื้นที่อื่น แล้วก็มาผสมผสานกันจนกระทั่งกลายเป็นคนไทยในปัจจุบันค่ะ
เองยอมรับความจริงซะว่าคนไทยคือใครคนไทยคือคนไม่ไทย ที่อยู่ต่อมาก็เรียกตนเองว่าคนไทยเมื่อพูดภาษาไทย วันหนึ่งเมื่อตระกูลไทยลาวมันเป็นใหญ่ขึ้นเป็นพระเจ้าแผ่นดิน มันก็ประดิษฐ์พัฒนาเป็นอักษรไทยขึ้นมาไม่ใช่ประดิษฐ์ขอโทษ ก็คือปรับตัวเขมรให้เป็นเรียกว่าตัวไทย เพราะฉะนั้นมันจึงยังคงเคล้าอักษรเขมรอยู่เป็นคำคำเป็นตัวตัวเช่น ถอฐานเห็นไหมยังมีเชิงอยู่ ตอประตักดอชดาถอสันฐานยอผู้หญิง ยังมีเชิงเป็นภาษาเขมรอยู่ เลขหนึ่งถึงเลขเก้าเป็นเลขเขมร มีมาก่อนที่จะมีคนไทย เลขศูนย์เป็นเลขซับดำอิรัก เป็นเลขกลุ่มลุ่มแม่น้ำเมโสโปเตเมียไม่ได้เกี่ยวหาอะไรกับรามคำแหงเลย ชัดไหมครับ ชัดนะครับ ความเป็นไทยคนไทยเหรอ มันก็เอาภาษามอญกับภาษาเขมรมาต่อกัน ถามว่าเช่น ทองคำ ทองเป็นภาษามอญหรือภาษาเขมรตรงกับภาษาอังกฤษว่าโก คำเป็นภาษาลาวตรงกับภาษาอังกฤษว่าโก ภาษาไทยว่าไง ทองคำ แม่งเอาหมดเลยสองคำ ฟ้อนรำ ฟ้อนเป็นภาษาลาว ตรงกับ dance รำเป็นภาษาเขมรตรงกับ dance ไทยอ่ะฟ้อนรำ เนี่ยเนี่ยเนี่ยนี่คือการผสมผสานมันอยู่ด้วยกันน่ะความเป็นลาวมันอยู่ด้วยกันกับมอญกับเขมรลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยาแล้วมันก็ได้คำใหม่ ที่ใช้กันมาจนปัจจุบันนี้แล้วเราลืมไปว่ามันไอ้ห่าจริงๆมันไม่ใช่ภาษาไทยมันลาวกับเขมรไม่ลาวกับมอญก็ลาวกับเขมรหรืออะไรสักอย่างหนึ่ง นี่นี่คือสิ่งที่เราจะต้องทำความเข้าเขมรมีตัวอักษรมาก่อนมอญมีตัวอักษรมาก่อน พ่อขุนรามคำแหงอยู่ไหนยังไม่ทราบ คนไทยยังไม่ปรากฏตัวแต่เขมรมีตัวอักษรแล้ว หมายความว่าใครก็ตามที่นับถือศาสนาพราหมณ์ศาสนาพุทธมหายานและพูดภาษาเขมรใช้ภาษาเขมรมึงขอม ขอมไม่ใช่คำดูถูก ขอมเป็นคำยกย่อง เรายกย่องขอมเป็นครู คุณลงอักขระด้วยตัวขอมนะครับอย่าลืม คุณไม่เคยลงอักขระด้วยตัว A B C D เลยแม่งไม่ขลัง คุณต้องลงด้วยตัวขอมเพราะคุณยกย่อง เราไม่เคยดูถูกขอม เรายกย่องขอมเป็นครู
มันมีความรู้ ในรัฐประเภทหนึ่งที่มันไม่รู้จักมาก่อนเลยรัฐแบบเขมรนี่โอ้โหมันมันคือมามากนะ เออมันต้องเรียนรู้สิ่งเหล่านี้มาจากคนอื่นๆทั้งนั้นเพราะงั้นเอาเข้าจริงแล้วถ้าเผื่อว่าเรายอมรับว่าเออคนไทยมันเข้ามาอยู่ในอยุธยาอยู่ในสุโขทัยจริงเนี่ยนะฮะ ไอ้คนเหล่านี้เนี่ยเรายังไงต้องยอมรับทั้งมอญทั้งเขมรว่า คืออย่าไปดูถูกเขาไอ้นั่นนะครูเรานะ ถ้าไม่มีคนเหล่านี้เราจะไม่มีทางที่จะ
อ๋อ อืม
เราก็จะอยู่ในหุบเขาอยู่ต่อไปนั่นแหละเราจะลงมาอยู่ในที่ราบอย่างนี้ได้ยังไง
พัฒนาได้
นะ
อืม
แล้วไม่ใช่อยู่แบบเป็นทาสเขาด้วยอยู่แบบชนิดเป็นใหญ่ด้วย
ผู้นำเขา อ่า
มึงเรียนรู้เทคนิคเหล่านี้มาจากไหนคำตอบคือนี่คนที่เขาอยู่มาก่อนจะเป็นมอญตามเขมรก็ตาม
อืม
แขกก็ตามนะกันแล้วแต่ที่มันให้ความรู้เหล่านี้กับเรา
ยึดอำนาจกรุงศรีอยุธยาได้ซึ่งเป็นรัฐของเขมรเป็นเมืองของเขมร ภาษาไทยก็เติบโตขึ้นมาตัวอักษรไทยมันเริ่มต้นตอนนี้ครับมันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับพ่อขุนรามคำแหง ไม่มีประวัติศาสตร์ที่ไหนในโลกที่มีคนคนหนึ่งอยู่ว่างเกินขนาดคิดประดิษฐ์อักษรขึ้นมาเพราะไม่ไม่มีอะไรทำไม่มีอะไร ตัวอักษรมันต้องเกิดขึ้นมาจากความจำเป็นทางเศรษฐกิจการเมือง และใช้เวลาวิวัฒนาการนานมาก ถ้าเราดูจากอักษรไทยเทียบกับอักษรเขมรเราจะพบว่าอักษรไทยกับอักษรเขมรใกล้เคียงกัน แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลขหนึ่งถึงเลขเก้าที่คุณบอกว่าเป็นเลขไทยนะขอประทานโทษเลขเขมรทั้งหมดครับ เลขศูนย์มาจากอิรักมาจากลุ่มแม่น้ำเมโสโปเตเมีย อยุธยาเนี่ย สิ่งที่ประวัติศาสตร์แห่งชาติสอนมาว่ามันเป็นอาณาจักรของไทยใช่ไหม เอาละเอาคำว่าอาณาจักรของไทยมันก็ไม่ผิดหรอกครับแต่ต้องบอกก่อนว่าก่อนที่มันจะเป็นอาณาจักรของไทยเนี่ยมันเป็นอาณาจักรของเขมร อยุธยาเนี่ยมันเป็นมรดกของราชอาณาจักรกัมพูชาเป็นมรดกของอาณาจักรเขมรครับ อยุธยามันพัฒนาการมาจากรัฐละโวละโวคือที่ลพบุรีละโวลพบุรีเนี่ยมันเป็นเขมรกษัตริย์พูดภาษาเขมรนะครับ แล้วก็มาสถาปนาอยุธยาเป็นราชธานีขึ้นมาเพื่อมาคุมแม่น้ำแม่น้ำไม่เข้าไปถึงละโวมันยาก มันมาคุมแม่น้ำอยู่ที่อยุธยาปัจจุบัน เพราะฉะนั้นกษัตริย์ยุคต้นอยุธยาพูดภาษาเขมรครับ วัฒนธรรมเขมรครับที่เราเรียกว่าขอมนั่นแหละอันเดียวกัน แต่ผมได้เขียนไปแล้วว่ากรุงศรีอยุธยาเนี่ย เริ่มต้นเนี่ยมันเป็น อาณาจักรหรือรัฐที่พูดภาษาเขมร พระเจ้าแผ่นดินพูดภาษาเขมรมาจากรัฐละโวละโวคือลพบุรีอ่ะ ที่เราเรียกกันว่าขอมอ่ะนะเขาเป็นขอมเพราะฉะนั้นอยุธยาทั้งหมดเนี่ยมันพูดภาษาขอม เพราะฉะนั้นไอ้โขนละครเนี่ยมันก็อยู่ในราชสำนักเขมรมาตั้งแต่อยุธยาตอนต้นน่ะ ตั้งแต่อยุธยายังพูดภาษาเขมรน่ะ พอลาวเข้าไปยึดอำนาจปั๊บลดฐานะไอ้พวกเขมรไปอยู่ที่อื่นปั๊บก็เอาไอ้การแสดงจากเดิมเป็นของเขมรมันก็เป็นของราชอาณาจักรสยามไปเองอ่ะ นี่ไงเรื่องมันแค่นี้ ในโขนในละครเนี่ยในโขนเนี่ยเวลาพากย์โขนเนี่ยใช้กาบเขาเรียกกาบฉบังฉบังเป็นภาษาเขมรมาจากคำว่าจำบัง ความหมายคือรบกันเพราะฉะนั้นในคำพากย์โขนที่เป็นฉบังใช้บรรยายฉากรบนะ ส่วนใหญ่นะครับคำว่าเพลงภาษาเขมรนะครับ หน้าพาทย์ต่างๆที่เราใช้ เวลาตัวละครพิเศษผู้ใหญ่เป็นเจ้าเทพเจ้าออกมาเสด็จ เราใช้คำว่าตระ ตระนิมิตตระนารายณ์บรรทมศิลป์ตระอะไรตรงนี้อะไรเต็มไปหมดคำว่าตระเป็นภาษาเขมรครับเราก็ทำนอง ไปทำไปเล่นไปแล้วเราได้มาจากเขมรเนี่ยมันมันมากนะครับมันเกินเกินจะจะจะเจรไนนะครับ จะว่ากันไปแล้ว <coughs> พระเจ้าแผ่นดินสมัยอยุธยาตอนต้นน่ะ เช่นตั้งแต่พระเจ้าอู่ทองมาเลยสมเด็จพระรามาธิบดีถามว่าเป็นลาวหรือเป็นเขมรนี่ยังไม่มีใครตอบได้นะ แต่ชีวิตประจำวันพูดเขมรแล้วมึงจะว่าไง เขาบอกว่ามีหลักฐานไหมไม่มี แต่ทุกวันนี้มึงใช้ราชาศัพท์ภาษาเขมรไง และอยุธยามันมาจากละโวลพบุรีลพบุรีน่ะมันเครือญาติผู้ใหญ่ของนครวัดเขามึงจะว่าไงอะเขมรเขาอำนาจเขาถึงนั่นน่ะพวกนครวัดนครธมอ่ะ มึงพิสูจน์มาสิว่าไม่ใช่ ถ้ามึงไม่ใช่แล้วมึงใช้ภาษาเขมรเป็นราชาราชาศัพท์ได้ไงอ่ะ นี่ไงเจ๊งเลย พระปรางวัดอรุณเกือบพังอ่ะ ก็ไอ้ห่าพระปรางมาจากเขมร มึงเถียงมาได้ว่าไม่ใช่
หลายท่านในที่นี้อาจจะไม่ทราบก็ได้นะฮะเดินดำเนินเป็นภาษาเขมรนะครับ ถ้าเขมรคืนเนี่ยเราต้องย่างกับก้าว สมเด็จเป็นคำเขมร ถ้า ทวงคืนเนี่ย โอ้โหวุ่นมากเลยนะครับมันวุ่นไปหมดเลยนะครับเหมือนบอกว่า โรมโรมันนะฮะคนอิตาลีทวงคำ ลาตินคืนจากอังกฤษภาษาอังกฤษพูดไม่ได้เลยนะครับ unspeakable นะครับเหมือนภาษาไทยเนี่ยพูดไม่ได้นะครับถ้าไม่มีภาษาเขมรคำว่าก้อเนี่ย เสร็จแล้วล่ะ นะฮะเขาเอาก้อคืนเนี่ยนะครับก็ เรายืมมาใช้เยอะนะครับเรายืมมาใช้เยอะ คำเขมรนะครับอักษรเขมรตัวเลขเขมรแต่เราก็บอกว่ามันเป็นไทยไปหมดแล้วอะไรทำนองนี้นะครับเพราะฉะนั้นเวลา ผมได้ยินคนพูดว่าให้ใช้เลขไทยเนี่ยผมจะหงุดหงิดและรำคาญมาก เขาก็ยิงเลขไทยเนี่ยยืมมาจากเขมรนะครับถ้าเผื่อท่านไปปราสาทบรรทายศรีนะครับซึ่งสร้างก่อน สุโขทัยประมาณ สี่ห้าร้อย ปีเท่านั้นเองก็จะมีตัวเลข เหล่านี้อยู่นะครับ